Nick, you're stupid.
Counting all these.
เอาแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุมะ เอ็ก ไอ มื้อนี้ข้อยก็จะมาสอนตัดต่อคลิปอีกเนาะเออก็คือในต้นคลิปนั่นแหละแต่ข้อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นคลิปแนวใดเนาะข้อยบ่สร้างอีอธิบายว่าว่าเป็นคลิปแนวอกหักก็คือว่าบ่แม่นเนาะโอเคอย่ามันก่อนอื่นให้ทุกคนนั้นนะมาเข้าแอป KineMaster เนาะเรากดเข้าบนอันฮูไม้บวกนี่แล้วเอา ยู สิบหกจำเก้าเนาะเข้าไปเลยแล้วหลังจากนั้นไปหาวิดีโอที่เราถ่ายมาเนาะนี่ของข้อยก็จะเป็นวิดีโอนี้โอเคแล้วหลังจากเอาออกมาแล้วให้ทุกคนท่านมาเพิ่มเสียงต้นฉบับเนาะเสียงต้นฉบับเดี๋ยวค่อยเฮ็ดไว้เอาลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เนาะแล้วก็มากดเข้าคำว่า layer layer โอเคแล้วก็ media เนาะกดเข้าไปเลยแล้วไปเอาคลิปต้นฉบับมานี่แล้วหลังจากนั้นให้เลื่อนทางมือขวาลงมามันจะเขียนคำว่าความทึบเนาะกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนเส้นอันนี้นี่ให้เลือกศูนย์ฟึบโอเคแล้วก็กดทึกตองออกไปเลยนี่แล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนมาตัดเสียงเพลงเนาะนี่ฟังบนนี้นี่นี่อยู่ประมาณนี้เนาะอยู่แถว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 นี้เนาะโอเคอย่างน้อยนึงเนาะยับเข้าอีกโอเคนี่โอเคเนาะหลังจากได้แบบนี้แล้วก็ให้ทุกคนนั่นน่ะมาตัดคลิปเนาะวันนี้เนาะเลื่อนมาก่อนเลื่อนซอกเอาบนที่เราจะตัดเอาก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยเข้าซอกแป๊บหนึ่งเนาะโอเคน่าจะเป็นบนแถวแถวแถวนี้แหละเลื่อนซอกไปเท่าน้อยเท่าน้อยเนาะนี่แม่นบ่วะบ่แม่นเนาะวันนี้มันบุกโลกละเออเออนี่นี่อยู่ประมาณแถวนี้เนาะมีโอเคนี่นี่บนนี้เนาะบนหัวใจคือบนนี้นี่แหละให้ทุกคนนะกดเข้าบนฮูมิแซมแล้วกดเข้าคำว่าตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านเนาะฟุบนี่ก็สิได้อยู่แบบนี้เนาะแล้วทุกคนนั้นเลื่อนมาต่อนี่เอาบนนี้เนาะโอเคกดเข้าฮูมิแซมคือเก่าแล้วกดเข้าคำว่าแยกที่หัวอ่านเนาะฟุบนี่โอเคเราเลื่อนไปบนใหม่อืมบันนี้เราเอาบนเฮาแลนเนาะนี่นี่นี่บนนี้บนเฮาจะเอาบนนี้นะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าเรายังต้องซอกบนนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาบนมันบนนี้เนาะโอเคโอเคกดเข้าฮูมิแซมแล้วก็ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านเนาะโอเคแล้วก็เลื่อนมาเอาตอนที่มันกำลังจะโดดเนาะ โอ้ยกาย โอเคบนนี้เนาะ เอา กายจำเนาะ โอเคบนนี้เนาะ แล้วก็กดแยกที่หัวอ่าน ฟึบ นี่แล้วก็เลื่อนมาบนไม้ เอาตอนมันนอนเนาะบนนี้เนาะบนตอนมันนอนตอนมันล้มแล้วมันลุกมาเนาะ แบบเท่ดีนะบนนี้นะ <laughs> แล้วก็เลื่อนมาซอกนี่โอเคจังหวะนี้กดเข้าไปตัดทางซ้ายของหัวอ่านอีกทีหนึ่ง โอเคแล้วก็เลื่อนมา เอาตอนที่มันแกงหัวแล้ว เนี่ยบนนี้เนาะ กดเข้าหูมิแซมแยกที่หัวอ่านอีกโอเคแล้วก็เลื่อนมาพี่เลย เอาตอนที่เฮาแลนนี่เนาะนี่นี่ ประมาณนี้เนาะ ตอนที่พี่โดกำลังจะมาช่วยเนาะ โอเคบนนี้กดเข้าอันกดเข้าไปตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านอีกฟึบนี่แล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนมาเบิ่งว่าคลิปมันสุดอยู่บนไหนบนที่เราจะเอานะ อันนี้มันบนมันแล่นเนาะ ในในสุดบนนี้เนาะของค่อยนะ กดเข้าหูมิแซมอีกเทื่อหนึ่งตัดไปบัดนี้ตัดไปทางข้อของหัวอ่านเนาะนี่ ฟึบนี่ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้ทุกคนนะมาปรับเส้นเวลาเนาะก็คือกดเข้าแท็บวิดีโอนี่เทื่อหนึ่งแล้วปรับเวลาบนปรับเวลาก็คือเนี่ยมันจะเขียนคำว่าควบคุมความเร็วเนาะกดเข้าไป ค่อยจะเอาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก เนาะโอเคอยู่ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนกดถูกต้องแล้วกดเข้าแท็บวิดีโออันเก่าแล้วกดเข้าบนนี้นี่บนนี้กดเข้าไปเลย แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับเนาะ ปุ๊บ โอเคแล้วก็ซูม ซูมวิธีการซูมก็ซูมกดซูมอยู่คลิปนี้เลยเนาะ โอเคลองเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวค่อยซูมมอกายไปปะ ค่อยซูมมอกายเนาะ โอเคเอาเอาอยู่ประมาณนี้แล้วก็อันที่สองมานี่นะ อันที่สองก็คือกดบนเก่านี่เนาะเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ซูมเอาตอนที่เขาแล่น ตอนไหนวะ <laughs> ไม่นับตัวซ้ำทุกคน โอเคลองมาเบิ่งกันก่อนเนาะ โอเคบนนี้เนาะ หยับมาบนข้อนิดนึงโอเคแล้วก็เข้าอันที่สามคือเก่าเนาะ ก็คือกดเข้าแท็บวิดีโอแล้วเข้าบนอันรูปอันนี้นี่ แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับเนาะ ชุบโอเคแล้วก็ซูม ซูมจนกว่าขอบดำๆอันนี้มันจะหายเนาะ ซูมเข้าไปซูมเข้าไปโอเคนี่แบบนี้เลย เอาเอาเอาค้าง ทุกคนมันค้างว่ะ โอเค นี่ เดี๋ยว ซุมโมกันวะ ค่อยว่าค่อยซุมโมกันดิแม่นแล้วแม่นแล้วค่อยซุมพอดีแล้วนะทุกคนเนาะ เพียงแต่เราต้องจัดมุมเอา โอเค หลังจากได้แบบนี้แล้วมาเข้าอันที่สี่ ปรับความไวมันได้เนาะบนนี้นี่กดเข้าไปเลย แล้วก็ปรับลงมาปรับลงมาจนกว่ามันจะสุดคลิปเนาะ โอเคบนนี้มันจะเลือกคลิปไปนิดนึงเหมือนบอกให้ทุกคนกดเข้ามาแล้วก็กดลบไปเลย โอเค แล้วก็ซุ่มเนาะให้แบบเก่ากดเข้าแท็บวิดีโอเทื่อนึงแล้วก็กดตัวนี้ แล้วกดเครื่องหมายเท่ากับเนาะปุ๊บแล้วก็ซุ่ม โอเค ยังสวย นี่ลองมาเบิ่งกันเนาะบัดนี้เนาะ อืม นี่ยังเท่อะว้าว โอเคหลับตาฉัน โอเคเดี๋ยวแล้วเนาะวิธีการเซฟก็คลิกเข้าบนบนข้อถึงสุดเนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยจีตัดไปตอนค่อยเซฟไปเลยเนาะเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนนี้ก็คือกดเข้าแอปจีนเนาะโอเค หลังจากเข้าแอปจีนมาแล้วกดเข้าหัวไม้บวกเนาะ เอากดบ่ได้เอานี่เนาะกดเข้าไปเลย แล้วไปเอาคลิปที่ห้าเซฟมาเมื่อกี้มา โอเค แล้วหลังจากนั้นเลื่อนทางกองนี่มามันจะมีเป็นหุบช่องขีดเนาะนี่กดเข้าไป แล้วมาปรับไส้นำนี่เนาะหุบนำเอาจำเลย นี่ แล้วก็มาเข้าอันเก่าเมื่อกี้นี่ แล้วก็เอาอันตัวเป็นหุบสามเหลี่ยมนี่เนาะฟึบเข้าไป อันนี้จะปรับความคมชัดเนาะนี่ เอาอยู่ประมาณจักถ้าได้ดีทุกคน เราเบิ่งกันก่อนเนาะเอาอยู่ประมาณเจ็ดสิบเนาะโอเค เดี๋ยวค่อยเข้าปรับโทนซี่ก่อนสีแจ้งกันเนาะ อันนี้นะ อืมหยุดนำเนาะ โอเค เอาอยู่ประมาณนี้เนาะพอให้มันมีซีซั่นพอให้มันแจ้งลายเนาะ โอเค อันนี้ก็ลากสุดพี่เลย ลบทิมแดนดำๆนี่นะ โอเค ตัวลุมก็ลากสุด โอเค แล้วก็เซฟเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าให้มาก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจการให้คลิปต่อๆไปเด้ออย่าลืมกดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย
連れて進め。どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。